สวัสดีครับพบกับผมเต้ EndlessChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในโปรไฟล์ Overwatch นะครับผม ก็เป็นคลิปที่ผมจะทำประวัติของตัวละครใน Overwatch นะ ก็คือเป็นพื้นเพที่มาที่ไปของแต่ละตัวละครที่ทางผู้สร้างเนี่ยได้ระบุไว้ในหน้าเว็บของ Overwatch ครับผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาอ่านได้นะ อ่าเป็นภาษาอังกฤษ <coughs> ขอไปครับแต่ว่า ผมเนี่ยจะเอามาแปลไทยให้ฟังอ่าแล้วอ่านให้ฟังนั่นเอง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเริ่มกันเลยครับโดยตัวละครตัวแรกที่ผมหยิบมาเนี่ย ก็คือบาสชั่นอ่าหุ่นยนต์ที่มีที่แบก Gatling gun ไว้ข้างหลังนะ อืม โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเริ่มกันเลยครับผม บาสชั่นชื่อเต็มๆคือ เอส เอส ที Laboratory Seek Automation อี ห้าสิบสี่ อายุ สามสิบ ปีนับจากวันที่เปิดใช้งานอาชีพหุ่นยนต์ต่อสู้ จุดประสงค์หลักของหน่วยบาสชั่นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาสันติภาพของโลกและเพื่อรักษาความปลอดภัย บาสชั่นเป็นหุ่นยนต์ที่มีความสามารถพิเศษในการกำหนดค่าการเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองให้กลายเป็นป้อมปืนใหญ่ แต่ในช่วงวิกฤต omnic พวกเขาหักหลังผู้ที่สร้างเขาขึ้นมาและรวมตัวกันเป็นกลุ่มกบฏบุกจู่โจมมนุษยชาติ จากการตัดสินใจดังกล่าว หลังวิกฤต omnic ทำให้หน่วยบาสชั่นทั้งหมดถูกกวาดล้างทำลายหรือถูกแยกชิ้นส่วนออก จนถึงวันนี้หน่วยบาสชั่นยังเป็นสัญลักษณ์ที่น่ากลัวของความขัดแย้งที่ผ่านมา หนึ่งในหน่วยบาสชั่น ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในการต่อสู้ของสงครามถูกทิ้งลืมไว้นานมากกว่าทศวรรษ มันถูกปล่อยทิ้งไว้เฉยๆร่างของมันถูกโอบล้อมด้วยสสารและสนิม ในขณะที่ธรรมชาติก็เข้ายึดครองร่างกายของมันช้าๆรกรากไม้และเถาวัลย์พันทับร่างของมันเอาไว้ เจ้าหุ่นนั่งเฉยเหมือนไม่รับรู้วันและเวลาที่ผ่านไปจนกระทั่งวันแห่งโชคชะตาได้มาถึง เมื่อหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกเปิดใช้งานอีกครั้งอย่างไม่ตั้งใจ พร้อมๆกับโปรแกรมการต่อสู้ที่ถูกลบหายไปจากระบบของมัน และถูกแทนที่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่รุนแรงเกี่ยวกับธรรมชาติบนโลกที่มันอาศัยอยู่ หุ่นบาสชั่นที่อยากรู้อยากเห็นออกไปสำรวจสภาพแวดล้อมและค้นพบจุดประสงค์ของตัวเองบนดาวเคราะห์ที่ถูกทำลายโดยสงคราม แม้ว่าบาสชั่นจะดูสุภาพและไม่เป็นภัยแต่บางครั้งโปรแกรมการต่อสู้ของมันก็เข้าครอบครองร่างไว้เมื่อมันรับรู้ได้ถึงอันตราย บาสชั่นจะใช้อาวุธทั้งหมดที่มีในตัวเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มันเล็งเห็นว่าเป็นอันตรายนั้นออกไป ด้วยเหตุนี้บาสชั่นได้เผชิญหน้ากับมนุษย์บางกลุ่ม และได้หลีกเลี่ยงการต่อสู้จากพื้นที่ที่มีความเป็นธรรมชาติอยู่มาก รวมทั้งพื้นที่ธรรมชาติที่ยังไม่ถูกค้นพบในโลกนี้อีกด้วย โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของบาสชั่นอ่า ก็หวังว่าจะได้รู้อะไรเพิ่มขึ้น <laughs> โอเค ก็ตัวละครต่อไปเนี่ยจั่วหัวไว้เลยครับ ดีว่า <laughs> แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ผมฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ นิดนึงนิดนึง โอเค ก็แล้วเจอกันใหม่ใน Overwatch Profile คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเต้ EndlessChannel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม